สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nextom Channal นะครับ เล่าเกมกัน Nextom คลิปนี้ครับ จะมาประลองเกลือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปประลองเกลือกันนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เพื่อนๆนะครับที่เคยได้มีการสอบถามครับ เกี่ยวกับการันตีครับในตู้ต่างๆนะครับ เคยถามผมในคอมเมนต์ว่านะครับ ตัวการันตีครับ หากเราครับในตู้นั้นยังเปิดไม่ครบถึง 60 นะครับ มันสามารถเก็บได้หรือเปล่านะครับ ผมเคยเข้าใจมาตลอดนะครับ ว่าเมื่อเปลี่ยนตู้แล้วเนี่ยการันตีมันจะต้องนับเริ่มใหม่นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ตัวการันตีสามารถนะครับ เก็บสะสมไปได้ครับ ในกรณีที่เราเปิดยังไม่ถึงการันตีนะครับ แล้วเราหยุดซะก่อนนะครับ การันตีนั้นนะครับ สามารถเก็บสะสมมาได้ในตู้ถัดไปได้นั่นเองนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆจริงๆครับ ที่เคยให้ข้อมูลไปว่าสะสมไม่ได้นะครับ คราวนี้ครับประลองเกลือครับ ในตอนนี้นะครับ มีอีกตู้หนึ่งนะครับ นอกจากตู้ลุงเต่านะครับ ก็เป็นตู้ที่มีชื่อว่านะครับ ทางเลือกแห่งแสงนะครับ ซึ่งในตู้นี้ครับจะมีตัวละครระดับ SSS ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ให้เราเลือกสุ่มนะครับ โดยมีตัวที่ชื่อว่าซามาเอลนะครับ ตัวดานิกนะครับ และก็ตัวน้องอัลลูนะครับ 3 ตัวนี้มาให้เราเลือกสุ่มได้นะครับ ซึ่งผมตอนนี้ครับ อยากจะปั้นน้องอาลูนะครับ ให้เวลเต็มนะครับ ให้ระดับขั้น EVO เต็มนะครับ ก็ขอเลือกเป็นตัวน้องอาลูครับ เพิ่มอีกสัก 1 ตัวนะครับ ในการสุ่มครั้งนี้ครับ ซึ่งครับครั้งที่แล้วครับ ในตู้นะครับ ทางเลือกแห่งแสงครับ ก่อนหน้านี้ครับ ผมได้มีโอกาสครับสุ่มตัวละครนะครับ แล้วครับยังไม่ถึงจุดการันตีนะครับ เหลืออยู่อีก 30 ใบครับ จะถึงการันตีครับทำให้ตู้นี้ครับ ผมเปิดอีกแค่ 30 ใบนะครับ ก็จะถึงการันตีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในตู้นี้ผมจะขอเปิดเพิ่มอีกแค่ 30 ใบครับ ถ้าได้มาก่อนก็ถือว่าดวงดีไปนะครับ แต่ถ้าได้ตามมาตรฐานก็ 30 ใบเจอกันที่การันตีเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ ไปเริ่มมาเลยนะครับที่ 10 ใบแรกนะครับ ผลจะเป็นยังไงไปเจอกันครับ น้องอลู จะมีสีม่วงให้ผมไหมนะครับ ม่วงเลยเถอะลูก ม่วงสว่างเชียว ไม่มีนะครับ เงียบกริบนะครับ มาครับ อีก 10 ใบนะครับ ปึ๊บ ถ้ามาก่อนก็ถือว่าดวงดีไปครับ ม่วงไม่ เรียบร้อยนะครับ น่าจะเรียบร้อยนะครับ แต่ก็มีลุ้นอยู่ว่าอีก10 ใบนี้อาจจะได้เกิน1ตัวหรือเปล่านะครับ ไปลุ้นกันเลยครับ เกินไม่ล่า เกินไม่ล่า มาก่อนครับ 1 ตัวนะครับ อัลลูนะครับ จะมาอีกสักตัวไหมล่ะลูก กลิปนะครับกลิปไปนะครับเรียบร้อยนะครับ น้องอลูนะครับ เจอกันที่การันตีเช่นเคยนะครับ ประลองเกลือคลิปนี้ก็สั้นนิดนึงนะครับเพราะมีสะสมการันตีมาก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตู้ต่อไปนะครับผม